เสร็จเดือนไหนอากง
ก็ทำไปเรื่อยๆนะ
อยู่ที่ใจ
ใจ รีบๆทำให้เสร็จก็เสร็จแหละก่อนหน้าหน้าฝนเลยก็ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวไปแฉะหมด
ดูสิ
อยากให้เสร็จภายในเดือนนี้ด้วย
ความ ไม่ใช่
อังคาร
ไม่ไม่
ค่ะวันอังคาร
อังคารเสร็จอยู่แล้ว
ขออะไร
อ๋อขอพร ถ้าอากงจะให้อะไรก็เอา
อากงโชยเอียนี่ตอนนี้เป็นโอโออ่ะ
เออเนี่ย
มันเป็นอะไร
เป็นเพราะอะไรเนี่ยเขาบอก
หนูขอไม่ได้
สังขาร
ขานแก่
สังขารแก่แล้วเพราะเหนื่อยงานมากอะอากงก็เลยต้องขอขอพรเยอะ
ได้
ๆ
วันนี้ น่าจะ ยิ้มได้
ๆยิ้มได้ก็ขอยิ้มทุกวันสิ
ก็วันนี้ได้แล้ว
แล้วก็ขอพรได้ยิ้มทุกวันนี่
ก็ถูกหวยแล้ว วันนี้ถูกหวยแล้ว
อ๋อซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วอากงให้เรียบร้อยแล้ว ถูกหวยแล้วยิ้มได้แล้ว ไม่สี่สี่สี่
อย่าพูด ดวงใครดวงมัน
ไม่บอก หนูไม่ได้
อันนี้ภาคสี่
หนูไม่ได้ วันนี้หนูไม่ได้กับเขาเลยอากง เขาได้กันหมดทุกคนยกเว้นหนูอากงเมตตาหนูหน่อยหนูต้องจ่ายค่าเทอมเด็กสองคนนี้
สม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูแล้วนะ
ไม่อยากดูเลย
รู้เลย สมน้ำหน้าเห็นไหม
กินวัวเหรออาจารย์
ที่ถวายวันนี้ให้อากงกิน
โอ้จะได้ใช้ได้ใช่ไหม
พระอาจารย์ครับวันนี้ลูกศิษย์ได้ซื้อกิมหวยกับส้มมาถวายให้ให้พระอาจารย์เชิญนะครับ
อันนี้เขาก็ไก่อันนี้ไก่
เอาไปติดเพิ่มที่กระถางธูปได้ไหมคะ
ไปวางที่ไหนอากง
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
ไม่ไหนก็ได้เอาติด
อยู่ก็ติดติดอีกเพิ่มเลยนะติดไปเลย
ถอนอะไร
เดินทางบ่อยค่ะ
อะไรวะเนี่ย
เดินทางทุกวัน
เขียนอะไรสม อู้
สติ
อาจารย์ครับเจิม เอาเอา
จบยายง่ายนะคะ
เอาให้อยู่ให้
ไม่
ให้อยู่สักปีนึง
ไม่อยู่นู่นนะ
ให้เที่ยว
ลำบาก กว่า นี่
หนี
นี้แน่ ห้า ห้า ดัง ดัง
พอแล้ว
อีก
ถ้าเกิดไปอยู่โน่นก็ไม่มีใครรู้นะคะ
มาอยู่
มาอยู่ ที่นี่ ดี
มาอยู่ดี
มาอยู่ดี
ก็อาจจะได้มาน้อย
อย่า คู
ไม่ได้
เลย
พี่อยากมาอยู่นี่พี่ก็ลาออกมาอยู่มันหนูไง
กลัวไม่มีกิน
มีแม่หงมีข้าวเลี้ยง ดูทุกคนสิไม่มีกินอ่ะหุ่นขยาย สมน้ำหน้า
ตกลงวันนั้นที่เขาบอกของเขาจะไปเก็บแมทธิวโปโลวันที่อะไรสิบสิบ ที่ที่ที่จะ
เห็นแล้ว
สิบสี่ใช่ไหม แจก
โชว์อยู่นั่นเราไม่ขังนะพี่พี่พี่ดูข้างล่างสิ
เครื่องเขียนน้ำมันให้ก่อน
กมลบอกว่า
ระวังมันหาย
แจกทานเนี่ยลงลงทำเดือนสิบ เดือนเดือนแปดที่ที่เชิญพระพระจีนมา
อ๋อ อันซิโก
ซิโกค่ะ
ซิโกเดือนวันไหนนะ
สิบสี่
สิบสี่สิงหาค่ะ
สิบสี่สิงหา
ที่เดี๋ยวที่เอเชีย
ได้งานสิบสองสิบสามสิบสี่
เสีย มาทำซิโก อันนี้สีครับผม
ไม่มีปัญหา
เห็นที่บอกว่าของเขาจะมา ชา
อืม
ไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
พระอาจารย์ครับ
เด็ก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 
จะได้เฮงครับ สองเลยพี่ ได้ทุกคนได้ทุกคนครับ กินแล้วเฮงเลย
โอ้โหโอ้โหมาแล้ว
โอ้โหใส่กระเป๋าเลย มาแล้วเอามามุยมุยมุย
เฮงเฮงเฮง พี่พี่
เอามาอีก
เอามาอีกเอาถุงมาอีก
กินเลยกินเฮงมาโก
โอ้โห เฮงเลยเว้ยไม่เอาไม่เอาเอาช้อนเล็กๆฝั่งนี้พี่มะม่วงก็ได้พี่ยกมะม่วงมาเลย
แค่นั้นก็พอ
รับนะครับรับระวังหัวเด้อ รับเด้อ
มาแม่เข้ามาแม่ทางหลังอ่ะ
แม่
ได้แล้วแม่ก็
ไม่เข้ามา
แม่มาเอาสิแม่
หมดยังสอง
กล้วยกล้วยได้แล้ว
กล้วยกล้วยมาเลย
เจ๊กล้วยน้องมันขอสิมะม่วงอ่ะขอดิเจ๊ คนนี้ยังไม่ได้ค่ะ ไอ้ตัวเล็กไม่ได้
จะไม่ได้เลย
ระวังหัว ระวังหัว
กล้วยกล้วย
โอ้ยกล้วยไม่เอา
กล้วยเยอะแล้ว
เรารับนี่แหละ จะได้ง่ายๆไงเรื่องง่าย
เออกล้วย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 เอาเอา
หมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่นั่น
อยู่นู่น
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลองุ่นมาเลยนะแอปเปิ้ลองุ่นนะ
องุ่นอีกแล้ว
เข้ามาสิ
มาเอา
เฮ้ยมาดิ
องุ่นมาด้วย
รับ
ตัว ไปแล้ว
องุ่นครับ
ไปรับรับรับดีๆเยอะไปดิ
กินตุนกินตุน
อยากได้มะม่วงอ่ะ
องุ่น
องุ่นเนี่ย
แบ่งกัน
แบ่งกันกินเลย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 
ตุนกินองุ่น
หมดยัง
หมด
แล้ว
เดี๋ยวนะแคนตาลูป
แต่ลุกแต่ลุก
ไม่ได้
ไม่ได้อันนั้นตัวไม่ให้ครับ
เอามานี่
ท่านเรียกเขาแล้ว
กินรวม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้พูดนะอันนี้
พ่อพ่อโอ้ มาทีหลังดังกว่าเว้ย
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ถามเลยแล้วแล้วแล้วอากงลูกศิษย์จะถามเรื่องอะไรมาการเลย
มียี่ห้อด้วยมียี่ห้อด้วย ท่านวิวได้ไหม
งานอะไร
นาน
ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเพียงเดิม
ไหนได้กล้วย
ถามแค่นี้หรือ
ถามว่าอะไร
เดียวครับ ขอ บารมี ข้า
สำเร็จ
ทุกประการครับ จบ ไป
เอาใครจะถามมา มาแล้วมา
เรื่องกิจการเรื่องงานอะไร
เดี๋ยวสิไม่เนี่ยเขาโพยมาดิถามเลยนะ
เขา
ไม่
ไม่ถาม
ไม่พี่มาถ้าสำเร็จหยกจะมานอนอยู่นี่เจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
อันนี้หมดเนี่ยเนี่ยหมดเลย
เป็นกินเจเพื่อน
ดี
ทำงานนะเราสามวัน
กินนะ กล้วย
สามวันนะ
เยอะแยะ
ให้ไปแล้ว จะมีภาคสี่อีกเหรอ
ไม่แม่ไงเมื่อกี้เออกลัวป่วย
อ๋อ
มาขอพรครับมีสาวจะได้อะไรทหารจะได้เป็นทหาร
อุ้ยหุ่นให้
เป็นก็ดี
เป็นไหมล่ะอยากเป็นไหม
เป็นครับ
อยากเป็นสมัครเลย
ได้
เป็นไม่ได้ค่ะหน้าอกเล็ก
เลิกเลยครับ
ตอนนั้นพรุ่งนี้ออก
มาถามเรื่องเรื่องที่ว่าชะตาขาดที่ว่าจะที่ว่าจะตายโหงเลยที่ว่า
อากงถามว่าจะชะตาขาดค่ะ
แล้ว อยากตาย
โหงไหม
ไหม
ค่ะ
อยากตายโหงไหม
ไม่ครับ
ตายก็ไม่เอา
ไม่ตายดอก
อากงเตรียมสายหน่อยถักใส่แขน
ถักแจกเหรอคะพ่อ
มีเส้นเดียวเขาถักอยู่เส้นเดียว
ถึงก็ถักแจก
ไม่มีอะไร
ดูมันดูมันตัดหาตัวเองนะ
ตุน
ตุน
โอ้โห
แต่เชียเอาเอาหมูลงเอาหมูไปเชียไปกิน
เออใช่
ดูดิดูดิ
โชว์
ดูดิดูดิเนี่ย
อ่ะ
หน้า
หน้ารักมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับอากง
มีรบกวนอากงแล้ว
ถามอะไรฮะ
ห้า
อ๋อ
ภาคสี่
อะไรเขาเรียกว่า
ผมว่าภาคไหนไม่รู้จะภาค
กีกีอูกีกี
หูกี
เออฮูกี อันนี้ถามแทนเขานะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาทำตรงเนี้ยที่ช่วยเหลืออากงอ่ะดีไหมคะ
ดี
ทำแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง
ดีไหมดีครับ
ถามไปทีนี้
ดีแล้วไม่ดี
ขาดอะไรอีกไหมคะ
ก็บอกสิเพื่อนจะไปเป็นบ้าน
องค์ไหนปวดหัวแน่
แน่
ใจหัวแย่
นี่ก็จะให้อีมาสวดมนต์ฝึกสวดมนต์ในคณะ
ดี
สุดพอไหมคะ
แล้วตัวเล็กนี่ได้ไหมครับอากง
เบื่อ
เบื่อ เบื่ออ๋อ
เบื่อเบื่อหนูด้วยใช่ไหมคะอากง
ตัวเล็กนี่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ยินไหมลูกอากงบอกให้สวดมนต์เยอะๆจะได้เก่ง
จะได้ช่วยแม่ด้วย
มาสวดที่นี่ด้วย
จะได้ช่วยแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาด้วยไหมคะ คนนี้พูดยากดื้อ
ได้ได้ทั้งหมดครับ
ถ้าจะดีต้องสวดมนต์ด้วยใช่ไหมคะคนเนี้ย
เออ
ได้ยินไหมตัวเองดีแล้วอากงจะช่วยปลดหนี้
อีกแล้วยืม
ยืม
มีด
มีดมา
มี
ฆ่า คน
มีฆ่าคน
ยากเลย
ดีแล้วค่ะ หนูเฮงเฮงสบายใจแล้วปล่อยวาง
อ่ะหมดยางหมดแล้วเดี๋ยวคงจะได้กลับ
วานอน
วานอน
น้อย
น้อย
แล้วก็บี
เรา
เราตัว
เราตัว
แม่ครับ แม่ท่านเรียก
เออมีอะไรก็
ไม่ใช่ครับไม่ใช่